ภาพที่เห็นเป็นภาพผมบาง เยอะมากเลยนะครับ เรียกว่าเห็นหนังศีรษะชัดเจนตามรอยแสกนะครับของคุณแอน ซึ่งคุณแอนใช้ Havilah เพียงอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ากี่เดือนนะครับ แต่ผมขึ้นมาหนาจนดูเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเห็นรูปนี้เอง ผมก็อาจจะไม่เชื่อว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงจริงๆ เพราะว่าก็เป็นลูกค้าส่งรีวิวมาให้เรานะครับ เราไม่เคยต้องไป make รีวิวหรือว่าไปจ้างรีวิวอะไรเลยนะครับ เป็นรีวิวสดๆที่ลูกค้าส่งมาให้ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นหนาอย่างนี้ทุกรูป เพราะถ้าเราทำเองเราก็คงทำให้มันหนาทุกรูปนะฮะ แต่อันนี้คือมันก็มีหนาเยอะบ้างหนาน้อยบ้างนะครับ อันนี้คือรีวิวจริงๆ แล้วเดี๋ยวมาฟังคุณแอนดีกว่าครับว่าคุณแอนวิจารณ์ Havilah มาว่ายังไง เพราะว่าผมขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ ผมร่วงหนักมากร้องไห้ทุกวันเลยค่ะ ช่วงผมร่วง เพราะกินยาปรับฮอร์โมนไทรอยด์ตอนแรกคิดว่าราคาสูงไป แต่คิดว่ากินอาหารวันเดียวนอนโรงแรมคืนเดียว ราคาแพงกว่านี้เรายังจ่ายได้ ก็เลยตัดสินใจทดลองใช้ประมาณเดือนครึ่ง ช่วง 10 วันแรกใช้สระทุกวัน และใช้เซรั่มหลังสระ ตรงนี้จะอ่านไม่ค่อยเข้าใจหน่อยนะครับ หลังเว้นสระเพราะเวลางานไม่สามารถ เข้าใจว่าคุณแอนน่าจะอยู่ต่างประเทศด้วยผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจมาก ลูกผมขึ้นเยอะมาก ผมร่วงน้อยลง ไม่มีตุ่มคันอักเสบรักเลย ก็ขอบคุณคุณแอนนะครับที่ช่วย ส่งภาพรีวิวมาให้ทั้งก่อนใช้และหลังใช้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงผมบางอีกมากมายเลยครับ ที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะใช้ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนดี เพราะว่าในท้องตลาดก็ต้องยอมรับว่ามันมีเป็นพันๆยี่ห้อเลยนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะไปจิ้มโดนตัวไหน แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกเลยนะครับว่า น่าจะรู้กันดีว่าใช้แล้วมันไม่ค่อยได้ผลนะครับ แต่อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ลองใช้ Havilah เป็นแบรนด์สุดท้าย เพราะว่า 90% ของลูกค้าเราอ่ะภายใน 3-4 เดือนผมก็ขึ้นใหม่แล้ว อันนี้ถ้าไม่ผิดนะครับ เดือนครึ่งนะฮะผลลัพธ์ของคุณแอน เพราะว่าคุณแอนเขียนมาในนี้นะครับว่าใช้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ดูเวอร์นะว่าผมมันเยอะขึ้นขนาดนี้นะครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับ ผมอยากให้ปรึกษาเข้ามาก่อนก็ได้ครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับว่ามีปัญหาสุขภาพเส้นผมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแล้วก็ทีมงาน Havilah นะครับ จะช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ